ผมชื่อนนท์ครับ ผมได้เล่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ให้อาจารย์ฟัง ตอนนั้นผมอายุ 22 เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ แล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเล็กๆ แถวลาดพร้าวครับ อาจารย์ ตอนนั้นผมเช่าหอพักราคาไม่แพงนัก อยู่ในซอยลึกหน่อย แถวนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานต่างถิ่นเหมือนกัน เช่ากันเป็นห้องแถวเก่าๆ2ชั้นติดติดกัน ผมอยู่ชั้น2ห้องริมสุดครับ อาจารย์ พอผมย้ายเข้าไปอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ทุกอย่างก็ปกติดีครับ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมเลิกงานดึก กลับมาถึงห้องก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ อาบน้ำเสร็จก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอน คืนนั้นลมแรงมากครับ อาจารย์ พัดหวีดหวิวเข้ามาทางหน้าต่างที่ผมแง้มไว้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เปิดเพลงฟังเบาๆ แล้วก็ค่อยๆเคลิ้มหลับไป แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียง อาจารย์ในความมืดสลัวจากแสงไฟข้างนอกที่ลอดผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามา ผมเห็นเงาตะคุ่มคุมของคนยืนอยู่ปลายเตียงจริงๆ หัวใจผมเต้นแรงมาก เหงื่อเริ่มซึม ผมพยายามเพ่งมอง แต่ก็เห็นแค่เงาที่นิ่งสนิท ผมคิดว่าอาจจะตาฝาดหรือฝันร้ายไป เลยค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดโคมไฟข้างหัวเตียง แต่พอกดสวิตช์ไฟก็ไม่ติดครับ อาจารย์ ตอนนั้นความกลัวมันเริ่มเข้ามาเกาะกุมจิตใจ ผมยังบอกไม่ถูก ผมตัดสินใจลุกขึ้นปรวดเดียว แล้วตะโกนออกไปว่า ใครออกไปนะ แต่ในห้องก็ยังคงเงียบสนิท มีแต่เสียงลมพัดหวีดหวิวอยู่ข้างนอก เงาที่ปลายเตียงก็หายไปแล้ว ผมรีบเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องไปทั่วห้อง ก็ไม่เจอใครเลยครับ ผมคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง เลยพยายามข่มตาหลับอีกครั้ง แต่คืนนั้นทั้งคืนผมนอนไม่สนิทเลยครับ อาจารย์ เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่ตลอดเวลา หลังจากคืนนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้นครับ อาจารย์ บางคืนผมจะได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่ข้างนอกห้อง ทั้งๆที่ตอนนั้นมันดึกมากแล้ว คนอื่นในหอก็น่าจะหลับกันหมด บางทีก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนมาพูดอะไรข้างหู แต่พอหันไปดูก็ไม่เจอใคร ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับห้องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทชื่อเบียร์ฟัง เบียร์เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ตอนแรกเขาก็หัวเราะเยาะผม บอกว่าผมคิดมากไปเอง แต่พอผมเล่ารายละเอียดมากขึ้น เบียร์ก็เริ่มมีสีหน้าไม่ค่อยดีนะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยได้ยินคนแถวหอพักเล่าว่า ห้องที่ผมอยู่นะเมื่อหลายปีก่อนเคยมีคนผูกคอตาย อาจารย์พอเบียร์พูดจบ ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ภาพเงาตะคุ่มๆที่ปลายเตียงในคืนนั้น มันกลับเข้ามาในหัวผมอีกครั้ง หลังจากรู้เรื่องนั้น ผมก็ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ ทุกคืนผมจะรู้สึกหวาดระแวง มองไปรอบๆห้องตลอดเวลา บางคืนถึงขั้นเปิดไฟนอนเลยครับ อาจารย์ อยู่มาคืนหนึ่งผมฝันร้ายครับ อาจารย์ ในฝันผมเห็นผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีขาว ยืนร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง แล้วค่อยๆหันหน้ามาทางผม หน้าตาของเธอเศร้ามาก ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก ในฝันนั้น เธอค่อยๆเดินเข้ามาหาผม แล้วยื่นมือมาจับที่แขนผม อาจารย์ สัมผัสของเธอมันเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ผมพยายามดึงแขนออกแต่ก็ดึงไม่ออก แล้วเธอก็กระซิบข้างหูผม ด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า ทำไม ทำไมถึงทิ้งฉัน ผมตกใจตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมลุกขึ้นเปิดไฟทั้งห้อง แล้วนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงนานมากครับ อาจารย์ หลังจากคืนนั้น ผมตัดสินใจแล้วว่าผมทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหว ผมเริ่มเก็บของ เตรียมจะย้ายออก วันสุดท้ายที่ผมอยู่ที่ห้องนั้น ผมเลิกงานเร็วหน่อย กลับมาถึงห้องก็ประมาณ6 โมงเย็น ผมนั่งเก็บของใส่กล่องอยู่คนเดียว ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ อาจารย์ผมคิดว่าเป็นเพื่อนข้างห้องมาช่วย เลยเดินไปเปิดประตู ก็ไม่เจอใครครับ อาจารย์ หน้าห้องเงียบสนิท ลมพัดเบาๆเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อาจจะเป็นเด็กแถวนั้นมาเล่นซน ผมปิดประตูแล้วเดินกลับไปเก็บของต่อ แต่พอผมหันหลังกลับไป อาจารย์ ผมต้องแข็งทื่ออยู่กับที่ ภาพที่ผมเห็นมันติดตาผมจนถึงทุกวันนี้ ที่กลางห้องมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ครับ อาจารย์ เป็นเงาตะคุ่มๆเหมือนที่ผมเคยเห็นในคืนแรก แต่ครั้งนี้มันชัดเจนกว่าเดิมมาก เงาของผู้หญิงคนนั้นยืนหันหลังให้ผม ผมเห็นรูปร่างของเธอชัดเจน เธอผมยาว สวมชุดยาวสีขาวเหมือนผู้หญิงในฝันของผมไม่มีผิด ความกลัวมันแล่นเข้ามาในเส้นเลือดของผมอย่างรวดเร็ว ผมยืนตัวสั่น พูดอะไรไม่ออก ได้แต่จ้องมองเงาตรงหน้า แล้วเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันกลับมา ช้าๆเนิบๆเหมือนมีใครบังคับ วินาทีที่เงาหันหน้ามา ผมแทบจะกรีดร้องออกมา อาจารย์ถึงแม้ผมจะมองไม่เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน แต่ผมรู้สึกได้ถึงความเศร้า ความทรมานที่แผ่ออกมาจากเงานั้น ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับวูบลง อาจารย์ ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูอีกครั้ง อย่าไป อย่าทิ้งฉัน ผมตัดสินใจวิ่งครับ อาจารย์ วิ่งออกจากห้องนั้นโดยไม่คิดชีวิต ผมลืมทุกอย่าง ลืมข้าวของที่เก็บไว้ วิ่งลงบันไดมาอย่างรวดเร็ว แล้วออกจากหอพักนั้นทันที คืนนั้นผมนอนบ้านเพื่อนครับ อาจารย์ เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็ตกใจมาก แต่ก็ปลอบใจผมว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ผมรู้ครับ อาจารย์ สิ่งที่ผมเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมเชื่อว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น หลังจากวันนั้นผมก็ไม่เคยกลับไปที่หอพักนั้นอีกเลยครับ อาจารย์ผมให้เพื่อนไปเก็บของที่เหลือให้ แล้วผมก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น จนถึงทุกวันนี้ ผมยังจำภาพเงาของผู้หญิงคนนั้นได้ติดตา และเสียงกระซิบที่ข้างหู มันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอครับ อาจารย์ ผมไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาปรากฏตัวให้ผมเห็น หรือทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น แต่ผมรู้ว่าห้องเช่าห้องนั้น มันไม่ใช่ที่ที่คนเป็นควรจะอยู่ครับ อาจารย์ สมัยเด็ก ฉันชื่อแพรไหม เติบโตกับยายที่อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ชีวิตสงบสุข แม้พ่อแม่จะหย่ากันตั้งแต่ฉันยังไม่รู้ความ ยายดูแลฉันเหมือนแม่แท้ๆ มีเรื่องเล่าของยายที่ฉันจดจำได้เสมอคือ ระวังคนที่ให้ของโดยไม่ขอ ระวังบ้านที่เงียบเกินไป เพราะบางทีมันไม่ได้เงียบเพราะว่างเปล่า แต่มันเงียบเพราะมีบางอย่างจ้องมองอยู่เงียบๆ ฉันไม่เข้าใจในตอนนั้น จนกระทั่งยายเสีย หลังพิธีศพพ่อซึ่งห่างหายไปนานก็ปรากฏตัวขึ้น เขาพาฉันย้ายไปอยู่เกาะพนม จังหวัดตรัง พ่อมีรีสอร์ทเล็กๆ และแต่งงานใหม่กับหญิงชื่อนาอุสา หญิงหน้าตาสวย แต่ดวงตาเย็นชา เหมือนแฝงอะไรบางอย่างไว้ลึกๆ ฉันเติบโตจบมหาวิทยาลัยที่หาดใหญ่ แล้วเริ่มงานเป็นกราฟิกดีไซน์ที่บริษัทโฆษณาเล็กๆ วันหนึ่งฉันเจอพัดบนเรือข้ามฟาก เขาดูโดดเด่น เงียบขรึม รอยยิ้มเศร้าๆของเขาทำให้ฉันสนใจ พัดบอกว่าตัวเองเป็นคนซึมเศร้ามานาน เขาเคยคิดจบชีวิตหลายครั้ง แต่การเจอฉันทำให้เขาอยากอยู่ต่อ เราคบกัน ฉันพาเขามาอยู่ด้วยที่คอนโด ทุกอย่างดูดี จนกระทั่งเขาตกงานแล้วเริ่มกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าอีกครั้ง ฉันไม่สนใจ ฉันรักเขาและอยากช่วย ฉันบอกให้เขาพักฟื้น ไม่ต้องหางานใหม่สักพัก ฉันออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด วันหนึ่ง แม่โทรมา แม่ที่ฉันไม่เคยได้เจอเกือบ10 ปี โทรมาหาฉันทั้งน้ำเสียงนุ่มนวลและคิดถึง เธอรู้ว่าฉันมีแฟนและอยากให้ฉันพาไปพบ เธออาศัยอยู่ที่หมู่บ้านในอำเภอรัตภูมิ ใกล้บ้านยายเก่า ฉันลังเล แต่สุดท้ายก็พาพัดไปเยี่ยม บ้านแม่อยู่ลึกในป่า ถนนลูกรังขรุขระจนแทบขับรถไม่ได้ บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าๆ ตั้งอยู่กลางป่าทึบ มีเพียงลำแสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ แม่ต้อนรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แต่สายตาเธอมองพัดไม่วางตา บนโต๊ะอาหารมีของหลายอย่างที่ดูแปลก กลิ่นฉุนจนพัดปฏิเสธจะกิน แม่บอกว่าให้ค้างคืน เพราะฝนตกหนัก ทางกลับอันตราย ฉันยอม ส่วนพัดแม้จะลังเล แต่ก็ไม่อยากทิ้งฉันไว้คนเดียว คืนนั้นฉันนอนในห้องเก่าของยาย พัดนอนที่โซฟาห้องโถง ตอนตี 2ฉันฝัน ฉันเห็นยายถูกมัดมือมัดเท้า นอนแน่นิ่งอยู่ในครัวหลังบ้าน แม่กำลังบดสมุนไพรสีดำสนิท เอามาป้ายหน้าผากยาย แล้วหัวเราะเบาๆ ฉันสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าในบ้าน แล้วตามด้วยเสียงพึมพำ ฟังไม่ออก ฉันค่อยๆเดินลงไป เห็นแม่ยืนอยู่หน้าศาลพระภูมิ ถือมีดเล่มยาว หยดเลือดตกลงพื้นทีละหยด ฉันหลบแทบไม่ทัน ก่อนจะได้ยินเสียงประโยคหนึ่ง ของทุกอย่างต้องมีการแลกเปลี่ยน ถ้าแกจะมีความสุข ก็ต้องมีคนเจ็บแทน ฉันรีบปลุกผัด เราหนีออกจากบ้านกลางดึกฝ่าฝน เสียงแม่ตะโกนตามหลังมาว่า แกหนีได้ แต่กรรมจะไม่หนีแก หลังจากวันนั้น ชีวิตเรากลับตาลปัตร พัดเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันว่าเขาถูกตอกตะปูเข้ากลางหัวเข่า มีหญิงแก่หัวเราะอยู่ในเงามืด ตามมาด้วยอาการป่วยแปลก ปวดหัวรุนแรง หายใจไม่ออก เวลามีพระผ่านหน้าห้อง เขาจะทรุดตัวลงกับพื้น เหมือนโดนของบางอย่างทับไว้ ฉันพาเขาไปหาหมอ มีอะไรผิดปกติ จนวันหนึ่งมีของบางอย่างถูกวางหน้าประตูห้องเรา ไม้ไผ่ผูกด้ายแดง เส้นผมและกระดูกสัตว์เล็กๆ ในนั้นมีรูปผัด โดนเขียนชื่อทับด้วยเลือด ฉันตัดสินใจพาพระธุดงค์รูปหนึ่งที่รู้จักดีไปยังบ้านยาย เพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เมื่อพระเดินรอบบ้าน ท่านพูดเพียงว่า มีคนใช้สายเลือดเดียวกันเป็นเครื่องสังเวย เพื่อความมั่งมีสุขภาพดี คนคนนี้คือแม่เจ้า เพราะเล่าว่าแม่ฉันเคยเรียนคุณไสยกับอาจารย์ทางภาคอีสาน เมื่อยายจะยกมรดกทั้งหมดให้ฉัน แม่ไม่พอใจ เพราะเธอไม่เคยได้รับอะไรเลยจากยาย เธอใช้เวทดำที่ต้องสังเวยสายเลือดเพื่อแลกกับโชคลาภ โดยต้องมอบลูกให้กับวิญญาณเก่า ฉันนี้คือเหยื่อในพิธีนั้น แต่ด้วยความรักของยาย วิญญาณยายขัดขวางพิธีทำให้แม่ต้องหยุดไปกลางคัน แม่จึงรอรอให้ฉันโต มีความสุขแล้วลงมืออีกครั้ง และผัดนี้คือของแลกเปลี่ยน ฉันไม่เคยกลับไปบ้านแม่อีกเลย แม้ตอนนี้แม่จะเสียชีวิตแล้ว ตายปริศนาในครัวหลังบ้าน ท่ามกลางรอยเถ้าถูกและเศษไม้เผาไหม้ แต่บางคืนฉันยังฝันถึงเสียงพึมพำเสียงคุณไสยเสียงของแม่ที่กระซิบว่า แกหนีได้แค่ชีวิต แต่แกจะไม่มีวันหนีความทรงจำของฉันได้ และบ้านหลังนั้นยังรอใครบางคนที่จะเดินเข้าไปพักเป็นคนต่อไป
ค่ำคืนที่สายลมหนาวเหน็บพัดผ่านทุ่งนาอันกว้างใหญ่ แสงจันทร์ส่องนวลลงบนบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่ง บ้านหลังนี้เป็นของตระกูลศรีประเสริฐ ตระกูลเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน แต่ปัจจุบันกลับถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี ว่ากันว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องราวลึกลับ และน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ในยามค่ำคืน ไอทิน ชายหนุ่มวัย20ปลายๆ ผู้มีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านสีประเสริฐมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่เป็นคนชอบท้าทาย และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เขาจึงตัดสินใจเดินทางมายังบ้านหลังนี้ในคืนเดือนดับ เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก เมื่อรถมอเตอร์ไซค์ของไอทินจอดสนิทอยู่หน้าประตูรั้วไม้ผุพัง ความเงียบสงัดก็เข้าปกคลุมจนน่าอึดอัด แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือของเขาเป็นเพียงแหล่งแสงสว่างเดียวในความมืดมิดรอบข้าง ไอทินเปิดประตูรั้วที่ขึ้นสนิมจนส่งเสียงดังเอียดอาด เดินเข้าไปในบริเวณบ้านที่เต็มไปด้วยวัชพืชสูงรกเรื้อ ตัวบ้านไม้สองชั้นดูทรุดโทรมและเก่าแก่ หน้าต่างหลายบานแตกกระจาย บรรยากาศโดยรอบวังเวงจนน่าขนลุก ไอทินสูดหายใจลึกๆ พยายามข่มความรู้สึกหวาดหวั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขาเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังครืดคราดไปยังชั้นสอง ประตูห้องต่างๆติดสนิท เขาค่อยๆเปิดประตูห้องหนึ่งเข้าไป ภายในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นละอองหนาเตอะ เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวผืนใหญ่ ดูเหมือนรอคอยใครบางคนกลับมา เขาเดินสำรวจไปทีละห้อง ทุกห้องมีสภาพไม่ต่างกัน จนกระทั่งมาถึงห้องสุดท้ายที่อยู่สุดทางเดิน ประตูห้องนี้ไม่ได้ปิดสนิท มีร่องรอยของการถูกเปิดทิ้งไว้เล็กน้อย ไอทินรู้สึกถึงกระแสลมเย็นยะเยือกพัดออกมาจากภายในห้อง เขาชะงักเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจผลักประตูเข้าไป สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ไอทินต้องเบิกตากว้าง ภายในห้องนี้แตกต่างจากห้องอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง ผนังห้องทาสีชมพูอ่อน เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้แกะสลักลวดลายงดงาม บนโต๊ะเครื่องแป้งยังมีขวดน้ำหอมและหวีวางอยู่ ราวกับว่าเจ้าของห้องเพิ่งจะลุกออกไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุด คือภาพวาดขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนผนังเหนือเตียง ภาพวาดนั้นเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีผมสีดำยาวสลวย ดวงตากลมโตเศร้าสอย และริมฝีปากบางที่แย้มยิ้มน้อยๆ เธอสวมชุดผ้าไหมสีม่วงอ่อน ดูสวยงามและมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด ไอทินรู้สึกราวกับถูกมนต์สะกด เขาไม่สามารถละสายตาจากภาพวาดนั้นได้ ทันใดนั้นเอง กระแสลมเย็นยะเยือกก็พัดแรงขึ้นภายในห้อง กลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกมะลิลอยมาแตะจมูก ไอทินรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาสังเกตเห็นว่าดวงตาของหญิงสาวในภาพวาด ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเล็กน้อย ราวกับกำลังมองมาที่เขา ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของไอทิน เขาพยายามจะถอยหลังออกจากห้อง แต่เท้าของเขากลับหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระซิบแว่วเบาๆ ดังมาจากทิศทางของภาพวาด เสียงนั้นหวานและเศร้าสอย จับใจจนไอทินรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปหา ใคร ใครนะ ไอทินพยายามเปล่งเสียงถามออกไป แต่เสียงของเขากลับแหบแห้งและเบาจนแทบไม่ได้ยิน เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวบางอย่างที่แสนเศร้า ไอทินพยายามตั้งใจฟัง แต่เขาก็จับใจความไม่ได้ ความรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มหายใจติดขัด ทันใดนั้นแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง ก็ดับวูบลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ไอทินรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเข้ามาใกล้ เขาพยายามจะยกมือถือขึ้นมาเปิดไฟ แต่ร่างกายของเขากลับขยับไม่ได้ ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังสัมผัสตัวเขา ไอทินรู้สึกเหมือนถูกกดทับ หายใจไม่ออก เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ในความมืดมิดนั้นเอง ไอทินรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่ข้างหู พร้อมกับเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เธอทิ้งฉันไป เสียงนั้นหวานเศร้าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไอทินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด ความกลัวถาโถมเข้าใส่จนเขาแทบหมดสติ ทันใดนั้นเอง แสงสว่างก็กลับมาอีกครั้ง ไอทินล้มลงกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก เขามองไปยังภาพวาดบนผนัง หญิงสาวในภาพยังคงยิ้มเศร้าเช่นเดิม แต่ดวงตาของเธอกลับดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ไอทินรีบลุกขึ้น วิ่งออกจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งลงบันได วิ่งออกจากตัวบ้าน วิ่งผ่านทุ่งนาโดยไม่หันหลังกลับมามอง แม้แต่วินาทีเดียว เมื่อไอทินกลับมาถึงบ้านพักด้วยสภาพที่อ่อนล้าและหวาดผวา เขานอนไม่หลับตลอดทั้งคืน ภาพของหญิงสาวในภาพวาดและเสียงกระซิบที่แสนเศร้ายังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา วันรุ่งขึ้นไอทินตัดสินใจสืบหาเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านสีประเสริฐ เขาไปสอบถามคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านใกล้เคียง จนได้รู้ว่าหญิงสาวในภาพวาดคือคุณพลอย ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของบ้านสีประเสริฐในอดีต เธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามและจิตใจดี แต่ต้องเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันว่าวิญญาณของคุณพลอยยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น ด้วยความอาลัยรักและความเหงา ไอทินรู้สึกสงสารคุณพลอยจับใจ เขาเข้าใจถึงความรู้สึกของการสูญเสียและความโดดเดี่ยว เขาตัดสินใจกลับไปยังบ้านสีประเสริฐอีกครั้งในคืนต่อมา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปเพื่อท้าทายหรือพิสูจน์อะไร เขาไปเพื่อที่จะสื่อสารและปลดปล่อยวิญญาณของคุณพลอย เมื่อไอทินเข้าไปในห้องเดิมอีกครั้ง เขามองไปยังภาพวาดด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเห็นใจและเข้าใจ เขาจุดเทียนเล่มเล็กๆ วางไว้หน้าภาพวาด แล้วนั่งลงบนพื้น คุณพลอยครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ ผมรู้ว่าคุณเหงาและยังคงอาลัยรัก แต่คุณไม่ควรยึดติดกับอดีตอีกต่อไป ได้โปรดปล่อยวางและไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิด ไอทิน พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ ในขณะที่เขาพูดอยู่นั้นเอง กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิก็ลอยมาอีกครั้ง แสงเทียนที่วางอยู่สั่นไหวเล็กน้อย ราวกับว่ามีลมพัดเบาๆผ่านมา ไอทินรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เขาหลับตาลงและอธิษฐานขอให้คุณพลอยไปสู่สุคติ เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็สังเกตเห็นว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงสาวในภาพวาดดูเหมือนจะคลายลงเล็กน้อย ดวงตาที่เคยเศร้าสร้อยกลับดูสงบขึ้น ไอทินรู้ว่าคุณพลอยได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีของเขาแล้ว เขาใช้เวลาอยู่ในห้องนั้นอีกสักพัก ก่อนจะลุกขึ้นและเดินออกจากบ้านสีประเสริฐไป หลังจากคืนนั้น ไอทินไม่เคยกลับไปยังบ้านสีประเสริฐอีกเลย แต่เขาก็มักจะนึกถึงคุณพลอยอยู่เสมอ และทุกครั้งที่เขาเห็นดอกมะลิ กลิ่นหอมอ่อนๆของมันก็จะทำให้เขานึกถึงหญิงสาว ผู้แสนเศร้าในภาพวาด และหวังว่าเธอจะพบกับความสงบสุขในที่สุด เรื่องราวของบ้านสีประเสริฐยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเคยพบเห็นเรื่องราวลึกลับหรือน่ากลัวอีกเลย ว่ากันว่าวิญญาณของคุณพลอยได้รับการปลดปล่อยแล้ว และบ้านร้างหลังนั้นก็กลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง รอคอยการเปลี่ยนแปลงและเรื่องราวใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังจากลูกค้าท่านหนึ่งชื่อว่าเมย์เมื่อราว2 ปีที่แล้ว เมย์เคยเปิดร้านสปาอยู่แถวนนทบุรี เป็นร้านเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โต แต่มีลูกค้าประจำพอสมควร ตัวร้านเป็นตึกแถว4 ชั้นตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ ใครผ่านไปผ่านมาอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่า ที่นี่เคยเกิดเรื่องสยองมาก่อน ลาเวนเดอร์สปาเป็นร้านที่เมย์ตั้งใจเปิดขึ้นมาด้วยความหวัง ว่าจะสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองและแม่ที่ป่วยติดเตียง ร้านใช้พื้นที่แค่2ชั้นล่าง ชั้น1เป็นโซนนวดเท้า ชั้น2เป็นห้องนวดแผนไทยและอโรมา ส่วนชั้น3เป็นห้องเก็บของและห้องพักพนักงาน และชั้น4เธอให้พนักงานอาวุโสชื่อป้านิดพักอาศัยอยู่พนักงานทั้งหมดมี5คน รวมถึงไอซ์เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ราวๆ3สัปดาห์ ไอซ์เป็นคนพูดน้อย แต่หน้าตาดีและนวดเก่ง ทำให้ลูกค้าหลายคนติดใจจนเริ่มมีการจองคิวกับเธอล่วงหน้า แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ หลังจากไอซ์เข้ามาทำงานได้ไม่นาน พนักงานเริ่มบ่นว่าได้ยินเสียงฝีเท้าบนบันได เวลากลางคืน ได้กลิ่นตูบจางๆ ทั้งที่ไม่มีใครจุด ห้องน้ำชั้นสองมักมีเสียงคนกดชักโครกเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเล็กน้อย จนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่งบอกกับเมย์ว่า เขาเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียงนวด ตอนที่เขานอนคว่ำอยู่ เรื่องนี้ทำให้เมย์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอเริ่มสังเกตไอซ์อย่างจริงจัง และพบว่า ไอซ์มักถือถุงผ้าลายแปลกไปไหนมาไหน ชอบนั่งพึมพำคล้ายสวดอะไรบางอย่างในห้องครัว มีคืนหนึ่ง เธอลืมล็อกประตูชั้น3และเห็นไอซ์นั่งจุดเทียนอยู่ตรงมุมห้องเก็บของ โดยมีชามน้ำวางอยู่ตรงหน้า เธอพยายามถามไอซ์ด้วยน้ำเสียงปกติ แต่ไอซ์ตอบแค่ว่า สวดขอครูครับจนกระทั่งคืนหนึ่ง เมย์ฝันว่าเธออยู่ในร้านตอนที่ไม่มีลูกค้า แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีหม่น เดินออกมาจากห้องนวด เธอเอานิ้วแตะที่ปาก เหมือนจะบอกให้เงียบไว้ จากนั้นเธอก็รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่ามีเสียงคนเดินอยู่ข้างห้อง ทั้งที่เป็นเวลากว่า3 ทุ่ม และเธออยู่ร้านคนเดียว วันรุ่งขึ้น เมย์ตัดสินใจเชิญหมอทรงที่มีชื่อเสียงในพื้นที่มาตรวจดูสถานที่ หมอทรงบอกทันทีที่ขึ้นมาถึงชั้นสองว่า ที่นี่เคยมีของเก่าฝังอยู่ มีใครไปแตะต้องของที่เขาผูกไว้แน่ๆ เมื่อขึ้นไปชั้นสี่หมอทรงขอเปิดห้องของป้านิด และใต้เตียงนั่นเอง พวกเขาพบห่อผ้าขาวที่มีกระดูกนิ้วเล็กๆอยู่ข้างใน พร้อมกระดาษเขียนยันแปลกๆ แช่ในขวดน้ำมันพืช หมอบอกว่ามีใครบางคนกำลังปลุกของให้ตื่นขึ้นมาใหม่ และพลังงานนี้ไม่ยอมกลับไปสงบง่ายๆ ภายหลังสอบถามอย่างจริงจัง ไอซ์ยอมรับว่าเธอเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์สายไสยเวทในภาคใต้มาก่อน และเรียนวิชาเรียกจิตดึงลูกค้า เธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แค่อยากให้ร้านมีลูกค้าเยอะขึ้น และพิสูจน์ให้เห็นว่าวิชาที่เรียนมานั้นได้ผล เมย์ไล่ไอซ์ออกในวันนั้นทันที จากนั้นทำพิธีล้างร้านใหญ่ ราดน้ำมนต์ทั่วทุกชั้น พร้อมจุดธูปขอขมา ร้านค่อยๆกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่เมย์บอกกับผมว่า ทุกครั้งที่เธอเดินขึ้นบันไดไปชั้น3คนเดียว เธอยังรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามหลังเธออยู่ตลอดเวลา หากคุณกำลังฟังอยู่ในที่มืด ลองมองไปรอบตัวดูอีกที ว่าคุณอยู่คนเดียวจริงๆ หรือเปล่า